เราคงเคยได้ยินหลายคนพูดกันแล้วนะครับว่าการปล่อยวางนั้นเป็นสิ่งที่ดี และการไม่ปล่อยวางล่ะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับธุรกิจหรือเปล่า วันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โยชิ กัมพุนรานวิโย และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ วันนี้ก็มาชวนคุยกันเรื่องของการไม่ปล่อยวางนะครับ คำว่าการปล่อยวางก็คือเหมือนกับเราเข้าใจดีนะฮะก็คือเหมือนกับเป็นในเชิงธรรมะนะครับทำจิตใจให้สบายไม่ยึดติดนะครับ การไม่ปล่อยวางก็เท่ากับการยึดติดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน มันเหมือนกับไขมันเนาะไขมันก็มีไขมันดี แล้วก็ไขมันเลว การไม่ปล่อยวางก็เหมือนกันนะครับ มันมีการไม่ปล่อยวางแบบดี กับการไม่ปล่อยวางแบบไม่ดี การไม่ปล่อยวางแบบดีเนี่ยนะครับ มันจะมีคำพูดที่เปรียบเทียบความหมายการไม่ปล่อยวางลักษณะนี้ อย่างเช่น กัดไม่ปล่อยสู้ยิบตานะครับ นั่นคือความหมายของการไม่ปล่อยวางในลักษณะที่ดีนะครับ คือเหมือนกับเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะครับ ไปสู่เป้าหมายให้ได้นะครับ ยังไงก็จะเอาให้ได้นะครับ ซึ่งการไม่ปล่อยวางแบบดีนี้นะครับ มันได้แก่อะไรบ้างหนึ่งก็คือไม่ยอมปล่อยวางมาตรฐานนะครับ ไม่ยอมลดมาตรฐานนั่นเอง มาตรฐานเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ผลลัพธ์ต้องออกมาดีเสมอ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงคุณภาพในสินค้าและบริการของเรานะครับ สมมุติว่าเราเอ่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้นทุนมันสูงมาแล้ว อยู่ดีๆ ไปลด ingredient ไปลดส่วนผสมนะครับ ลูกค้ากินไป สิบ คนอาจจะรู้สึกสัก สอง คนนะครับ ว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนรสชาติไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เขาก็ไปบอกต่อนะครับ มันก็ส่งผลกระทบกับแบรนด์ได้แต่ก็มีกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการลดมาตรฐานเพื่อจะสร้างเขาเรียกว่าสร้างอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ลูกอย่างเช่นทำให้มันราคาถูกลงลด ingredient บางอย่างลง เพื่อจะมาสู้กับแบรนด์แบรนด์หลักอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทาง branding นะครับข้อสองนะครับการไม่ปล่อยวางที่ดี คือการไม่ปล่อยวางการพัฒนานะครับธุรกิจเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาตลอดเวลานะครับถ้าเราไปยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่อยากพัฒนาถูกไหมเพราะนั้นถ้าเรายึดติดกับการพัฒนาหรือไม่ยอมปล่อยวางนะครับ มันจะทำให้บริษัทเราเนี่ยพัฒนาในทุกๆส่วนนะครับตลอด process เลย การพัฒนาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพัฒนาแบบ อาร์ แอนด์ ดี ที่ต้องไปทำ research แบบ เยอะแยะมากมายนะครับ จนแบบต้องรอ patent ต้องรออะไรอย่างเงี้ยออกมา ถึงจะเอามาใช้งานได้ไม่จำเป็นนะครับ การพัฒนาเนี่ยมันเป็นการพัฒนาแค่กระบวนการเล็กๆน้อยๆ รายวันก็ยังได้นะครับ แล้วมันทำให้บริษัทเราเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีขึ้นในบางแง่มุม แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ข้อสามนะครับสำคัญที่สุดก็คือ การไม่ปล่อยวางเป้าประสงค์ หรือ purpose ของบริษัทเรา หมายถึงว่าการคงอยู่ของบริษัทเรา การที่ก่อกำเนิดของบริษัทเราเนี่ยมันเพื่ออะไรเพื่อเป้าประสงค์อะไร สิ่งนี้ยังไงก็ต้องยึดติด เพราะมันคือคุณค่าที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้า มันคือ big concept big idea ที่เราจะ พูดถึงนะครับ มันเป็น vision mission ของบริษัท อย่างเช่น บริษัทเราต้องการจะส่งมอบคุณค่าของอาหารปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าเราจะออก ผลิตภัณฑ์อะไรมาเช่นถั่วเขียวถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วต้มถั่วงอกอะไรก็ตามนะครับทุกอย่างจะต้องล้ออยู่ภายใต้กรอบของเอ่อเรื่องของอาหารปลอดภัยเป็นหลักนะครับมันก็จะไป ดูตั้งแต่กระบวนการปลูกนะครับวิธีการแพคเกจจิ้งทุกอย่างจะต้องปลอดปลอดเชื้อนะครับไม่มีการปนเปื้อน อันนี้มันคือปรัชญาที่เราควรจะต้องยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ยึดติดนั่นเองทีนี้ลองมาดูการไม่ปล่อยวางแบบชนิดไม่ดีกันบ้างนะครับ ข้อหนึ่งก็คือไม่ยอมปรับเปลี่ยนกระบวนการนะครับเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะครับในกระบวนการเนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนมากมายนะครับ เราไม่เคยพิจารณามาเลยว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นหรือเร็วขึ้นได้อันนี้มันเป็นการยึดติดและไม่ปล่อยวางกับ process ซึ่งตรงนี้นะครับคนที่จะตอบได้ดีที่สุดว่า process เหล่านี้จะพัฒนาได้ดีขึ้นยังไงก็คือคนที่อยู่หน้างานนั่นเองนะครับ ที่บริษัท Toyota นะครับเขาจะมีปรัชญาที่ชื่อว่า The Toyota Way และในหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของเขาที่เรียกว่า Kaizen Kaizen เนี่ยมาจากภาษาญี่ปุ่นแปลว่า improvement หรือการพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้น สิ่งที่ Toyota ทำเนี่ยไม่ใช่แค่การสร้างนวัตกรรมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าการสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่ใส่ mindset ให้กับทุกคน นะครับให้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ worker คนประกอบรถยนต์ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่านำเสนอไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เป็น improvement ในเรื่องงานให้การทำงานของเขาเนี่ยสะดวกมากขึ้น ดีขึ้นเร็วขึ้นประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างสมมติผมเป็นคนหน้างานนะครับ ที่ต้องตรวจสอบรถผมอาจจะต้องหันซ้ายหันขวาทั้งวันนะครับหันซ้ายหันขวาทั้งวันเพื่อจะมาดูหน้าจอที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าหน้าจอมาอยู่ฝั่งเดียวกับงานที่ผมทำเลยได้ไหมผมจะได้ไม่ต้องหันเพราะวันหนึ่งผมหันประมาณแปดร้อยรอบ นี่แหละครับอันนี้ก็คือ Kaizen ละแค่เปลี่ยนหน้าจอมาอยู่ตรงจุดที่คุณ หันน้อยหรือว่าคุณทำงานน้อยมันช่วยประหยัดเวลาไปได้นะครับประมาณนั้นแหละครับ นั่นนะครับคือการไม่ยึดติดกับ process ถ้า ผู้บริหารนะครับหรือบริษัทที่มี mindset ที่ยึดติด ว่าระบบนี้คิดมาดีแล้วมาจากวิศวกรระดับโลกนะครับว่าจอมันจะต้องอยู่ตรงนี้ของจะต้องวางตรงนี้ปรับเปลี่ยนไม่ได้เลยอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้คนที่อยู่หน้างานเนี่ยรู้สึกว่า ทำงานได้ไม่คล่องตัวเพราะนั้น ต้องถามคนทำงานแล้ว improvement เนี่ยต้องมาจากคนที่อยู่หน้างานจริงๆนะครับ ข้อสองก็คือไม่ตรวจสอบระบบที่มีอยู่เดิมนะครับคำว่าระบบเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึง engine อย่างเดียวแต่หมายถึงระบบในการทำงานเมื่อกี้เป็นกระบวนการนะครับในการทำงานมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับระบบอย่างเช่น วิธีในการที่เราแบบประสานงานกันระหว่างทีมนะครับข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่อยู่ในแผนกนะครับข้อสองนี่คือการเชื่อม engine ต่างๆเข้าด้วยกันจนประกอบร่างมาเป็นบริษัทเนี่ยบางทีเราใช้วิธีการเดิมๆนะครับอ่าเราอาจจะสื่อสารแบบเดิมๆหรือ เอ่อ เขาเรียกว่ามีขั้นตอนเดิมๆ แล้วก็มีขั้นตอนที่มันรกรุงรังเต็มไปหมดเนี่ยเราต้องลองมาตรวจสอบว่าวิธีการนี้มัน work ไหมมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมลดเวลาได้ไหมนะครับนั่นคือการที่เราต้องเลิกยึดติดกับระบบบางอย่างนั่นเองครับข้อสามก็คือการยึดติดนะครับหรือการไม่ปล่อยวางในเรื่องของชื่อเสียงและก็คำวิจารณ์นะครับสมมุติว่าเราทำธุรกิจมาระดับหนึ่งเราเริ่มจะมี reputation เริ่มมีชื่อเสียงนะครับเราอาจจะยึดติดกับชื่อเสียงว่าโอ้โหฉันทำเรื่องนี้ได้ดีมากเลยฉันได้รางวัลมามากมายเลยนะครับ สิ่งนี้ มันอาจจะเป็นดาบสองคมได้มุมนึงนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกพราวพนักงานในบริษัทก็มีกำลังใจรู้สึกพราวนะครับแต่ว่ามันคืออดีตนะครับต้องเข้าใจว่าความพราวทั้งหมดมันคืออดีตนะครับอนาคตต่อไปเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าตลาดจะเป็นยังไงผู้บริโภคจะเป็นยังไงเพราะนั้น สิ่งดีๆเก็บเอาไว้ได้นะครับกาลเวลาเปลี่ยนไป ลูกค้าก็เปลี่ยนพฤติกรรมตลาดก็เปลี่ยนผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ มีแบรนด์แบรนด์ไทยหลายแบรนด์นะครับที่เขาเรียกว่าโด่งดังในเมืองไทยมากๆนะครับและคิดว่าจะทำตลาดแบบเดียวกันในประเทศเพื่อนบ้าน พอออกไปในในในแบบแพคเกจจิ้งเดียวกันวิธีในการสื่อสารแบบเดียวกันกับที่สื่อสารในตลาดไทยนะครับพอไปในแบรนด์เพื่อนบ้านเนี่ยขายสู้แบรนด์อื่นไม่ได้ นะครับ คือเขาไปด้วยความภูมิใจแต่เขาไม่ได้ทำการบ้านเพราะนั้นมันเป็นการยึดติดกับชื่อเสียง นะฮะซึ่งบางทีมันใช้กับอีกตลาดหนึ่งไม่ได้คุณไปอีกสนามรบหนึ่งเนี่ยคุณต้องตรวจสอบตัวเองนะครับคุณต้องไปทำการบ้านมาเพิ่มว่าทำไมแบรนด์นั้นถึงไปได้และแบรนด์คุณไปไม่ได้ทั้งทั้งที่สนามมันอาจจะดูคล้ายๆกันแต่มันมีจุดแตกต่างนะครับตรงนี้ต้องไปศึกษาดีๆอีกอันหนึ่งก็คือการไม่ปล่อยวางคำวิจารณ์นะครับประมาณว่าแบรนด์ตัวเองเนี่ยมันดีมากใครว่าใครแตะไม่ได้นะครับจะต้องเสียเวลาไปเถียงไปด่ากลับไปตอบโต้นะครับ ประเด็นคือถ้าเราดีจริงตอบโต้ด้วย Data นะครับตอบโต้ด้วยผลลัพธ์ตอบโต้ด้วยข้อมูลนะครับแล้วก็จบอย่าไปเถียงด้วยอารมณ์นะครับมันจะมันจะไปลดคุณค่าแบรนด์ตัวคุณเองแล้วมันก็จะทำให้คุณเสียเวลานั่นเองที่คุณต้องไปเถียงกับใครก็ไม่รู้นะครับเสียเวลามากขอบอกข้อสี่นะครับสำหรับการปล่อยวางชนิดที่ไม่ดีก็คือการไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นเองอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าผู้บริหารเนี่ย โดยเฉพาะองค์กรเล็กๆเนี่ยไม่เชื่อใจลูกน้องนะครับมันก็จะสื่อไปในเรื่องของการบริหารที่แบบรวมศูนย์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคุณไม่เชื่อมั่นใครเลยทุกอย่างเอามาดูซิเอามาดูซิเอามาดูซินะทุกอย่างก็ต้องผ่านคุณคุณเป็น center ไม่ว่าจะมีข้างล่างลงไปกี่ tier ก็ตามมันต้องเด้งกลับมาที่ศูนย์กลางก็คือคุณคุณต้องมาตรวจสอบทุกอย่างเพราะว่าคุณไม่เชื่อมั่นใครเลยนะครับคุณต้องมาดูเองทุกอย่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืองานก็กลับมาโหลดที่คุณ สองก็คือไปสร้างคอขวดของการทำงานว่าโอ้กว่าจะกว่าจะไหลกลับมาหาคุณกว่าจะพองถ่ายกลับไปสู่ ทีม execute เนี่ยมันก็ใช้เวลานานถูกไหมฮะเพราะนั้นมันไม่ได้เพิ่มความคล่องตัวให้กับธุรกิจ สิ่งที่คุณควรทำก็คือคุณอาจจะต้องปล่อยวางตรงนี้โดยการสร้างระบบให้คนทำงานเนี่ยทำงานได้อย่างมีอิสระ แล้วก็ป้องกันการทุจริตได้อย่างที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งดูเองอ่ะผมยกตัวอย่างถ้าคุณจะทำธุรกิจและให้มันขยายไปได้นะ อย่าง McDonald's หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเขาต้องมานั่งดูพนักงานเก็บตังค์ไหมฮะว่า พนักงานเก็บตังค์ได้วันละกี่บาทต้องมานั่งทำบัญชีกันทุกวันไหมไม่นะครับ แต่เขาใช้คนเนี่ยครับใช้เครื่องมือใช้ระบบในการช่วย validate ตรวจสอบ ว่าเงินเข้าถูกต้องไหมหายไปเท่าไหร่ มีวิธีการในการดูแลรับผิดชอบกันอย่างไรนะครับ คุณต้องใช้ระบบเข้ามาช่วย คุณไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไป involve ทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ คุณไม่ควรจะยึดติดนะครับ คุณต้องหาวิธีที่จะมาจัดการกับมันมากกว่า สรุปก็คือจุดเล็กๆ ถ้ามันสำคัญคุณต้องลงไปดูนะครับ แต่คุณไปดูเสร็จ คุณแก้ไขสร้างระบบให้คนมาดูต่อ ที่สำคัญคือนะครับผู้บริหารโดยเฉพาะบริษัทเล็กๆ ห้างร้านที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย สิ่งที่ผู้ประกอบการมักจะเป็นกันมาก ๆ เลยก็คือ micro management หรือการเสพติดกับการบริหารไอ้จุดเล็กๆนะฮะ จุดเล็กๆ มากๆ มันมีความสุขที่คุณได้เข้าไปแก้ทีละจุดทีละจุด เหมือนมันมีงานอะเหมือนคุณเสพติดความรู้สึกที่ว่า มี task เยอะๆ แล้วมันมีเขาเรียกว่ามี productivity ซึ่งในความเป็นจริงมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ บางทีคุณอาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้น วางแผนให้เยอะขึ้น ให้คนไป execute ไองานที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยแทนคุณนะครับ แล้วคุณมานั่งวางแผนแทนนะครับ สุดท้ายก็คือสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีการทดลองนะครับ องค์กรเนี่ยคุณต้องปล่อยวางและให้มันเกิดความผิดพลาดได้บ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับก็คือยอมรับในความผิดพลาดนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าปล่อยวางความสำเร็จในอดีต เพื่อทดสอบกับ area ใหม่ๆ ต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ